ล่าสุดตอนนี้นะตกหนักเลยนะครับ FC
สวัสดีค่ะอยู่กับแอนนุกกี้นะคะช่อง adisornfamily นะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าฝนจะตกแบบนี้นะครับแต่แม่หอมวิ่งนะครับโอ้โห
รายงานล่าสุด ที่ ไซต์งานที่ชุมชนยูทูบเบอร์ตอนนี้นะคะในช่วงบ่าย
โกโก้ไลท์ก็วิ่งนะครับวิ่งนะโอ้โห
ฝนตกนะคะ ดูที่หน้านะคะ
ก็จะหล่นก็จะหล่นโอ้ยตอนนี้นะครับจะได้กินข้าวนะครับ
ตอนนี้พวกเราทุกคนนะคะก็
วิ่งกันเลยทีเดียวนะ
เข้ามาหลบฝนนะคะ ตรง
ทำไมคนนี้ไม่วิ่ง
โรงครัวนะคะโอ้โหฝนสาดนะคะ
ทำไมคนนี้ไม่วิ่ง
ตอนนี้
ไม่วิ่งเหรอโอ้
น้องปอนเข้ามาแล้วเข้ามาเร็ว
ย
โอ้โหฝนสาดฝนสาด
ดูนะครับดู นะ
นี่นะคะ ตอนนี้ฝนตก้แรงมากๆเลยนะคะ
โอ
ดู
ดูครับ โอ้ปูพองเปียกหมดแล้วปูพอง
ปูของว่าขับรถมอไซค์มานะคะ เปียกหมดแล้ว
ปูก็มาครับ ปูมาปูมา ปูก็มาปูเปียกนะครับ
ปูลงรถเร็วปูลงเร็ว
แล้วปู
เปียกหมดแล้ว
มอเตอร์ไซค์เปียก
ลบปูก่อน
ได้ครับตอนนี้ปูก็
ปูเปียกหมดแล้ว
ตอนนี้ฝนตกครับปูพองก็มาหลบฝนด้วยกันครับผมนะนี่
ปูพองเปียกหมด
ดูฝนครับโอ้ น้องฝนไป เข้าป่ามานะผม เข้าป่ามาฝนตกเลยนะผม
โอ้ฝนสาด
ตอนนี้ไปยังไงนะผม
โอ้ฝนสาด
โอ
ฝน้สาด Help me ฝนตกค่ะพี่ตกแรงมากเลย ให้ดูภูเขานะคะ อ้าว สาดลงมาถึงตรงนี้เลย ปูนั่งก่อนค่ะนั่งตรงนี้ค่ะ เปียกหมดเลยปูมานั่งก่อนค่ะ ฝนตกแรงมากเลย
มันไม่มีสัญญาณเลยนะปู่ มันมาเลย ไม่บอกไม่กล่าวเลยเนาะ เออ เรามาจากก็ได้ไอ้น้ำนั่นแล้วเอามาจากไหน ไม่ถูก ยาเอาไปเยอะนะ จะได้น้ำถูกมันจะทำยังไง ไม่ได้น้ำหรอก ไม่ได้น้ำไม่ได้แล้ว บอกทำไม ทำใจเยอะนะ
ตอนนี้ที่หน้างานนะคะ ชุมชนยูทูบเบอร์ฝนก็ได้ตกหนักอย่างมากๆนะคะพ่อฟื้นก็ได้ไปเก็บร่มนะคะ เสื้อผ้าก็เปียกปอนกันเลยทีเดียวตอนนี้ <laughs> ฝนก็สาดเข้ามาถึงตรงที่แอดยืนอยู่นะคะ สภาพอากาศก่อนที่ฝนจะตกวันนี้คือร้อนอบอ้าวมากๆนะคะ เราก็พากันนั่งอยู่ ใต้ร่มไม้กันเนาะ ส่วนปู่ผ่องตอนนี้นะคะ ปู่ก็ขับรถเข้ามานะคะ แล้วก็ เปียกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ <laughs> สงสารปู่มากเลย ส่วนพ่อฟื้นก็ ชิวๆตากฝนสบายไม่เหมือนใคร บ้านของพี่ๆทุกท่านฝนตกหรือเปล่าคะวันนี้ ปู่นั่งก่อนนะคะปู่
คือเรา แม่ตากผ้า
หน่อมะละกอนะคะ หาแนวมาปิดไว้แป๊บนึง อ้าว ตอนนี้นะคะ ลุงพลป้าแตนก็มาถึงพอดีนะคะ มากับสายฝน <laughs> ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ลุงกับป้าก็ออกไปทำธุระนะคะ แล้วตอนนี้ก็ กลับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับสายฝนไม่ใช่โปรยปลายนะคะ ฝนตกหนักมาก พ่อฟื้นนี่คือชิลมาก
น้ำข้างหลังลูก
จักรยาน
มอไซค์ไหมคะ มอไซค์ไหมคะ
แต่ก็มาลุ้นกันนะคะว่าใครเป็นคนขับตอนแรกแอดก็เดานะคะ คิดว่าลุงน่าจะเป็นคนขับ แต่ว่าใช่หรือไม่ไม่ใช่นะคะ เป็นลุงพันธุ์นะคะ อ้าวแล้วลุงอยู่คันไหนแล้วเนี่ย น่าจะแบบมากันคนละคันนะคะ เพราะว่าออกไปทำธุระกันก็พี่แอนลงมาแล้วนะคะ พี่แอนก็มีพี่แอนคนขับนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะฝนตกแรงนะคะ แอดก็คิดว่าลุงเป็นคนขับนะคะ ที่ไหนได้ลุงพันธุ์เป็นคนขับนะคะ แล้วก็ ป้านะคะ อยู่บนรถนะคะ ก็ตอนนี้ฝนก็ซาแล้วนะคะ ป้าอยู่บนรถ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็ตกหนักมากๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมสนับสนุนพวกเรานะคะ ทุกผลิตภัณฑ์นะคะรีอาชามาดิพีลูทินแซดและผลิตภัณฑ์ ทุกผลิตภัณฑ์ของ TP Skin นะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ